Die prima van de fiets van die altijd er op de
สวัสดีครับน้องไอซ์
สวัสดีครับ
น้องไอซ์จะกินอะไร
กิบไทย
กิ๊บโหโหวันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไร
ไม่รู้
โอ้ยวันนี้วันอาทิตย์ Zondag อ่าป้าป้าไปซื้ออะไรมาให้
กิบ
นี่นะคะมาดูกัน <laughs> มาเปิดดูกันว่า ฝรั่งซื้ออะไรมาให้พี่น้องคะเจ้านั้นตักข้าวรอแล้ว หลายอย่างเลยนะเนี่ย <laughs> มาดูแบบสดๆมาลื้อกันเลย ว่ามีอะไรบ้างเนาะอุ๊ย อันนี้จะเป็นมัน เป็นมันอบนะคะ อืม โอ้โหดูฝรั่งน้อย อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ยกีกะบูโอ้โหไก่ถุงใหญ่เลย เขาบอกวันอาทิตย์เมียไม่ต้องทำอาหารอันนี้เห็ดนะคะชัมปยง
กีบ
ถั่วอบ กิบกิบกิบอาทำเองเลยอย่ากันสลับตูน ฮะ ฝรั่งรอกินฝรั่งรอกิน อ่ะมาม่าต้องทำมือเดียว โอ้โห เอาน่องไก่ออกมาหนึ่งน่องก่อน เอ้า อ่ะหยิบเลยอืม
Mama.
อย่า
Was moet je
ฮะ นี่ ตัวใครตัวมันจัดการกินไป <laughs> จับมือกัดเลย
ไม่
ไม่ทำไมอ่ะ กินแบบนั้นไม่ได้ยังไงให้ป๊าป๊ามาลูก
Wil ik aan de huid eraf doen?
อืม อืม อืม
Halon.
ร้อนก็กินดีๆดิ อืม จับน่องไก่กัดเลยลูก วันนี้ไม่ต้องเอาออกมาเลิศหรูใส่ถ้วยใส่ชามนะคะพี่น้องคะดึงใครดึงมันเลย ครูตอนนี้กินไม่ไหวงอม ลองดูนะคะทำดีๆ <laughs> หิวหิวหิวน้องไอ้หิวมากเลยลูก
อืม
ไก่ทอดที่เป็นอะไรที่ชอบมากไก่อบหนังไก่ แต่ว่าไม่มีข้าวเหนียวอะลูก มักซิมชอบกินข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวกับไก่ โอ้จะรีบไปไหนอะจะรีบไปไหนคุณชาย ยายจ๋าต้มผักกำลังทำน้ำพริกเดี๋ยวจะมานั่งกินด้วยกับลูกชายเนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะมามาอ่ายายจ๋าได้ น้ำพริกต้มผักเนาะ สำหรับของฝรั่งเดี๋ยวมาดูของฝรั่งกันเลย ของฝรั่งนะคะของสามี อันนี้ข้าว อืม อันนี้ของฝรั่งก็จะเป็นมัน ของป๊าป๊าเนาะเอาออกเทน้อยก่อน โอ้มันใส่สเต็กนี่น่ากินแล้วนะ อืม ทีนี้ก็จะ เห็ดนะ อืมเห็ด อันนี้ชอบกินอยู่นะนกว่าลำยา
Nog warm.
สามีบอกวันนี้ไม่ต้องทำเดี๋ยวฉันจะไปตลาดนัด ทีนี้ก็จะเอาน่องไก่ ให้คุณสามี สามีเขาไม่กินหนังอืมก่อนป๊าป๊า ว้าว จัมโบ้แล้วมีอะไรอีกถุงหนึ่งมาดูกัน <laughs> แบบไม่ต้องจัดสวยนะ อืม อืมอันนี้ก็ชอบอยู่นะถั่วผัดเนยแต่ยาย จ๋าจะเอามากิน
Waar mag ik papier?
โอ้ยจานนี้จัมโบ้จานของฝรั่ง
Mama?
มีมันอบ มีเห็ดแชมปิญองนะคะถั่วผัดเนยน่องไก่อืม
Nee, bij papier.
Maar wel kleren allemaal.
ว้าวอย่าลูก
Mag ik papier?
อ่าโอเค
Tot ik gedaan ben met deze bot kan ik het eruit doen.
<laughs> ฝรั่งเห็นกระดูกนี่บอกเลยไม่ยอมเอาจริงๆอือฮึ
Wat?
อือฮึ อืม นี่จานยายจ๋านะคะ วิญญาณนก อาจจะชอบหนังไก่ อืม วิญญาณนกลูก อืม
Nog een beetje cola, mama.
เอาจาน มาดีๆยกจานมาดีๆ
Nee.
อืม
Beetje cola?
Ja, alsjeblieft.
อือหือ อืม มาพี่น้องค่ะ ฝรั่งน้อยด้านนู้น ฝรั่งน้อยขยับมาทางนี้ลูกนั่งกินด้วยกัน เดี๋ยว กำเดินเอ็นนุก อืมขอบคุณครับ ยายจ๋าก็จะกินกับน้ำพริกต้มผัก อาหารมื้อแรกของวันนี้ มาค่ะพี่น้องค่ะ อืมเห็นไหมเห็นน้องน้องไอซ์ไหม หมวกใบนี้จะไปทิ้งยายจ๋าใส่หัวว่ายังไม่ถอดเลยนะคะ <laughs> น้ำพริก โอเคสวัสดีครับป๊าป๊า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออน้องไอซ์สวัสดีแล้วเหรอ
Ja.
ยะ <laughs> สามพ่อลูกกินข้าวด้วยกัน
Mm.
สามพ่อลูกกินข้าวด้วยกัน
Mm.
อืม น้องสาวไปแล้วนะคะเพิ่งออก
Boven is nog koud, maar dat is goed.
Papa?
เมื่อกี้เขาคุยกันสนั่นหวั่นไหวยายจ๋าตาลายคุ้มคว้างเลยพี่น้องค่ะ
Wil je nog wat skin?
น้ำพริก ปลาร้า
Nee, oké dan. Maar ik Wil ik zeggen?
อืม
Dus vandaag is het de zeventiende.
เดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ต้องคุยกับหมอ
Nee.
Wat?
จริงๆว่าอันนี้มันไวทองหรืออันนี้มัน
Wat is vandaag?
น้ำในหูเนาะ
achttien.
acht, achttien?
อยู่แบบคนเมาแบบนี้ไม่ไหวนะฮะ
Ja, morgen is dan Sofia de verjaardag. Dan is het nu met negentien.
อืม Vandaag negentien achttien
achttien.
วันนี้วันที่สิบแปดนะ Waarom?
Ik ga, uh, ik ga na de eten Fortnite gaan updaten,
อือหือ
want op achttien september is daar seizoen vier.
Dat is vandaag.
อืมเกมนี่รู้หมดอะยูอะ
Ik ga updaten.
กินข้าวก่อน
Is lekker?
อืม
Mama, dat betekent geen veel nieuwe wapens. En we gaan zien van de mysterieuze kroon.
กะหล่ำต้ม
Papa,
Hm.
ik heb de trailer gezien.
หวานดิ
Als je kroon raakt, jouw hele hand wordt kroon. Maar dan word je zo liquid en dan word je plat, papa.
Maar je hebt ze nog niet. Hm.
Die update heb ik nog niet, want zelfs de Switch is al plat, dus die is nog aan het opladen.
Ah. Ah.
Die van zus.
อืมเห็ดแชมปิญองผัดเนย อร่อยนะ
Maar ik hoop dat de persoon dat, dat de update...
Goed dan?
อือหือ
Papa, ik, heb, ik hoop dat die persoon...
ขอบคุณครับป๊าป๊า
Ik hoop dat die persoon al die update gedaan heeft, of niet.
มากินกับพริกเรายิ่งอร่อย
Ik ga het gewoon avond beginnen.
Dat weet ik niet aan.
Oh, ik heb een, ik heb een stuk gevonden en die was lekker.
อือหือ What is that?
Zo, zo'n bruine stukjes.
อืมนั่น ไงนี่ไง
Nog hebben nu.
Mama, zo dit hè. Zo dit hè.
อือหือชอบมากหนัง ไก่
Moet je nog hebben nu?
Nee.
Ja, dat is maar hebben nu.
Niet te veel dan. Mama, mag ik kippensaus even hebben?
อือหือ
Als dat is.
อืมหนังมันเยอะแล้วลูก
Ja, dat is kippers. Dat is kippensaus.
เนี่ย
Oh, ik dacht dat dat je...
อิสเฟตขนุกยังจะเอามันไก่ใส่
<laughs> Vet.
อีก
Ja, als ze een beetje wilt, dan is het lekker.
วินโอ
Mm.
Nog een klein beetje.
เอาไหมเขาบอกให้เอามันไก่เท ใส่
Ja, wel een pak kan het wel.
Mama.
ซอสไก่เบิ่งเด้อพี่น้องเลย
Mama.
Ja, een klein beetje.
ว้าแม่ปะตัดเด้อ
Oh.
Oké.
Overal gewoon of wat.
Ja.
อืม
Ja.
เอาไหม มาติโมก
Dat dat goed zoet is. Nee.
นี่หมายว่ามันเยอะแล้วน้ำมันแล้วนะไก่อ่ะมันไก่ล้วนๆนะที่ย้อยตัด
Maar. Mama.
มา
Kan je dit op de papier leggen?
เดซ่ะ
Oh, hier.
เนี่ย
Ik bijt dat, maar dat gaat niet kapot.
อืมเจอกระดูกหน่อยเดียวก็ไม่ได้ อืมอืมอืม ซุบซิบซุบซิบมาม้าอยู่อ่ะ
Papa? Papa?
Ja.
Ik heb een coole wapen gezien in de Fortnite trailer.
Mhm.
Zo een geweer dat gul oranje van slijm schiet, maar als dat iemand raakt, zal dat exploderen en extra damage doen. Maar dit is een vraag. Is er nieuwe ammo
คุยเก่ง
die liquid?
ถ้าพูดเรื่องเกม นี่ไม่ต้องห่วง
Of is dat het enige ding? Mama, dat is wel eens leuk.
Kan ik dat weten? Kan ik dat weten?
ยา เขาบอกสนุก
Ja, dat is gewoon een vraag in mijn hoofd. Ik zal dat nooit weten dat ik het, dat ik het krijg.
Ik wil wel zien, hè, als je dat.
In seizoen vier zal dit noemen. Paradise.
Mhm.
อย่าแกรกตะเฟเกม
<laughs>
เยอะไป
Weet je waarom? Want uh, hoe dat lijkt is van Paragon zijn hand in Chrome. Door, zo doorgaan. Verdrinkt in de Chrome. Oké, ik zal even stoppen met praten over Fortnite. En verder eten.
พูดเรื่องโรงเรียนดีกว่าไหมพูดแต่เรื่องเกมอยู่อ่ะ
Dat is wel leuk.
อืมมันก็สนุกแหละ
Snoep maar maken.
อืม
Een game snoep maken. Als je bijvoorbeeld iets nieuws krijgt, is gewoon heel leuk.
เดี๋ยวแล้วของโรงเรียนอ่ะ เฟเล่แล้วนะ อืม ไม่เคยสนุกเลย
Soms wel als je een nieuwe les krijgt.
อืมบางทีก็ดี <laughs> อ่า ตั้งใจอ่ะออกมาไม่ดีมามายึดหมดอ่ะ
Het
อื ม
is wel een verschil van kip bakken dan, dan die in Kortenberg.
เดี๋ยว
Die kip die valt zo meer uit elkaar, zo die
อือฮึ ไก่อบเจ้านี้
met vlees. Zo. Dat is ook lekker, maar
เขา อร่อยนะคะ
Van wie is dat?
ไก่ อบแต่ละที่ก็ไม่
Papa, van wie is dat?
ja.
เหมือนกันเนาะ
Dat die Freddy.
De opa,
Die Freddy heeft.
zijn zus,
Zijn zus leeft nog.
dat is nog wel
ขายดีขายหมดคิวยาว
Hoe oud is, hoe oud is zij? Want zij moet oud zijn.
vijftig of zo.
ไก่อบบางที่ เวลาเราไปซื้อเรา
Zijn jonge, zijn jonge zus zestig of zesenzestig of
ให้ของเก่าไก่แห้ง
Dus zij is al een oma.
zeventig. Dat is ook al oma, hè.
แต่ถ้าเจ้าเนี่ยวัน อาทิตย์
Papa, weet je wat ik meestal doe met kip? Als dat zo open is,
อื ม
doe ik daar gewoon rijst daarin.
เนื้อเต็ม กินข้าวกับฝรั่งเมียกินกระดูก
Zo breed.
ผัวกิน เนื้อนะคะ เสียดาย
Morgen de hele dag van zeven uur 's morgens al van die gewoon doen dan. Hè. Mm.
อืม
Ik vind het smaakt zo.
อืมก็ชื่อเป๊ะ จะพูดอะไรข้าวเต็มปาก อืม ข้าวหุงใหม่ๆร้อนๆเอาอีกไหม นะ
Van die broodjes pakken maar dan.
เป็นบิเจเลส เอาไหม บิเจเลส
Hm?
เป็นบิเจเลส
Nee. Nee, ik heb wat op.
อืมเนื้อไก่ปะปะ กินเคนเพลส <laughs> เรากินกระดูกอร่อยกว่า เนื้อจริงๆไม่ค่อย กินทั้งหมดลูก อืม ฝรั่งกินมันอบ คนไทยเราก็เอามากินกับข้าวได้ทุกอย่างนะ ยิ่งมีพริกแล้วก็โอ้ย แค่นี้เลยจริงๆ อืม อืมกระหล่ำ ต้มหวานนะคะ
Mama,
อือหือ
is dit een... Wacht, wacht, wacht. Mama, is dit jouw chili ding?
อือหือ
Of is dat jouw chili ding of de kip?
นี่ซอสจิบ มาไม่ได้เอาพริกให้อยู่
Ik kan er vandaar naar daar komen.
อือหือ อืม
Ah, dat is niet, niet waar, dat is eigenlijk wel kip. Ik doe alsof dat dat pikant was.
Ze kruiden toch die kip een beetje.
อืม
Kan
Ja.
อืมเผ็ดมาอิ่มละ
Hier is nog binnen, maar
เออไหม เดี๋ยวเอากระดูกไปพะนะ
Mama, ik heb hier mijn neus te snuiten. En in de
สามีบอกยกกระดูกไป เนื้อยังเต็มอยู่เลยอ่ะ อืม สามีรักเมียมาก ให้เมียกินกระดูกไก่ ความเคยชินเนาะ มาที่ซ่า มาเต้นทางนี้
Zeg, die twee stukjes kip kan nog opeten, hè.
No.
Mm.
อืม
Papa, Papa, in derde leerjaar wist ik dit niet, dat kip gezond was. De witstukjes.
Normaal alleen de witte stukjes, want die skin en de saus is vet, hè.
เนี่ย
Dat is weer niet gezond, hè. <laughs>
เนี่ย
Ja, dit.
อืมอืมอืมเอาไปทิ้งนี่ไง ทิ้งของกิน
Wat? Hm?
อืม
Wat?
ไก่ยูยังกินไม่หมดเลย
Ja, dan mama, de twee stukjes kan nog opeten.
ไปแล้วพี่น้องคะ ฝรั่งน้อยจะทิ้งไก่ เนื้อไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝรั่งน้อยชอบกินหนังไก่เหมือนแม่ แต่ไม่กินกระดูกนะคะ
Nee,
เอ็มสุกยาฮัลโหลปะ
dat ook.
ทีแรกบ๊ายบาย อย่าลืมน้ำให้มาม่าหน่อย อือฮึ โอเค